ฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เป็น ดุอาที่ห้า ดุอาเมื่อลืมกล่าวบิสมิลลาห์ ก่อนรับประทานอาหาร ท่านผู้เรียน และ ท่านผู้ร่วมติดตามการเรียนการสอนของศูนย์การเรียนรู้อิสลามมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีน เดี๋ยว ร่วมติดตามและร่วมอ่านร่วมทบทวนนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะครับบิสมิลลาห์ ใส่สระให้ครบด้วยจะดีมากเลยครับบิสมิลลาฮิ อัลวะละฮู อัลวะละฮู วะอาคิเราะฮู วะอาคิเราะฮู คำอ่านภาษาไทยนะครับ บิสมิลลาฮิ อัลวะละฮู วะอาคิเราะฮู มาดูความหมายกันมั่งครับ บิสมิลลาฮิ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ อัลวะละฮู ทั้งเริ่มแรก วะอาคิเราะฮู และสุดท้ายล้วนเป็นของอัลลอฮ์ อ่านพร้อมกันพร้อมความหมายอีกหนึ่งรอบนะครับ บิสมิลลาฮิอัลวะละฮูวะอาคิเราะฮูด้วยพระนามของอัลลอฮ์ทั้งเริ่มแรกและสุดท้ายล้วนเป็นของอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับผู้เรียนทุกท่านก็ร่วมติดตามการเรียนการสอนในชุดซีรีส์ดูอานี้ และพยายาม ฝึกการอ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกการอ่านภาษาอาหรับและฝึกทบทวนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยทีเดียวคือการนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันของเราอินชาอัลลอฮ์ครับและทุกคนจะได้รับ ความดีงาม ตามที่อัลลอฮ์ได้วางไว้อย่างแน่นอน วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์